นิทานเรื่องลาหลายนาย กาลครั้งหนึ่งมีลาอยู่ตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผลไม้ มันรู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักให้เจ้านายอยู่ทุกวัน ฮ่อ เกิดเป็นข้านี้ช่างเหนื่อยเสียจริง ต้องขนผลไม้ตากแดดทั้งวัน ถ้าได้เจ้านายคนใหม่คงจะดีไม่น้อย ขืนอยู่ที่นี่ต่อไปข้าต้องลำบากตลอดไปเป็นแน่แท้ แต่กลับได้กินเพียงนมและข้าวโพดเท่านั้น มันรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก มันจึงไปขอให้นางฟ้าช่วยเหลือ ท่านนางฟ้าผู้ประเสริฐโปรดประทานเจ้าของใหม่แก่ข้าด้วยเถิด นางฟ้าจึงได้ส่งมันไปอยู่กับช่างปั้นหม้อ นับจากนั้นมาเจ้านายคนใหม่ก็มักใช้ให้มันแบกหามดินก้อนใหญ่ๆ เป็นระยะทางไกลๆทุกวัน เพื่อนำดินเหล่านั้นมาปั้นหม้อ ชีวิตข้านี่หนอช่างทุกข์ยากเสียจริง มันขนดินไปมาทุกวี่ทุกวัน คราวนี้ลาจึงไปขอร้องนางฟ้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง ท่านนางฟ้าผู้ประเสริฐโปรดประทานเจ้าของใหม่แก่ข้าด้วยเถิด นางฟ้าจึงตกลงรับคำขออีกครั้ง โดยคราวนี้นางฟ้าได้ส่งมันไปอยู่กับช่างฟอกหนัง เจ้านายคนใหม่ของมัน ให้มันทำงานหนักยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ซ้ำยังถูกเฆี่ยนตีทุกวันด้วย ทำให้มันเกิดสำนึกได้ว่าชีวิตตอนที่อยู่ในสวนผลไม้กับเจ้านายคนแรกนั้น ช่างแสนสบายยิ่งนัก ตอนนี้มันรู้แต่เพียงว่าหากมันไม่ยอมทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตของมันเอาไว้ มันก็คงต้องถูกถลกหนังไปฟอกขายเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ทุกข์ยากลำบากที่สุด คือผู้ที่ไม่พอใจในสภาพที่ตนเป็นอยู่